วัตถุดิบจะมีหมูสับครับ ต้นหอมผักชีนะครับ มีมะนาวครับ แล้วก็หอมแดงครับ ผักชีฝรั่ง ใบสะระแหน่นะครับ ข้าวคั่วครับ พริกป่นฮะ แล้วก็ขาดไม่ได้ผงชูรสครับ อันนี้จะเป็นสูตรทางอีสานนะฮะ ก่อนอื่นก็หั่นหอมแดง แล้วก็ ผักชีฝรั่งตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ รากผมจะเก็บไว้รวนหมูสับนะฮะ รากของผักชีนะฮะ จะทำให้หอมมากขึ้นนะฮะ แล้วก็เด็ดใบสะระแหน่ แล้วก็ซอยใบสะระแหน่นะฮะ ตั้งน้ำให้เดือดนะครับ แล้วก็ใส่รากผักชีลงไปฮะ แล้วก็ตามด้วยหมูสับนะครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยรสดีเล็กน้อยนะครับ ผมจะใส่รสดีเล็กน้อย วิธีรวนให้หมูนุ่มอร่อยก็คือ ผมจะรวนเกือบเกือบสุกนะฮะ ประมาณสัก 95% นะฮะ พอรวนสุก 95% เนี่ย ก็ดับแก๊สได้เลยนะฮะ แล้วคนต่อพักหนึ่งฮะ จะทำให้หมูไม่สุกมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็เคล็ดลับสำหรับ การลาบนะฮะ จะทำให้ผักสีสันสดใสเนี่ย ต้อง ทำให้หมูเนี่ย เย็นลงก่อนนะฮะ อุณหภูมิให้ลดลงหน่อยนะฮะ ก่อนที่จะใส่ผัก ของผมที่ถ่ายคลิปเนี่ยผมพักไว้แป๊บหนึ่งแล้วนะฮะ คือหมูสับเนี่ยมันจะไม่ร้อนมาก มันจะทำให้เวลาเรายำเนี่ย สีสัน ผักต่างๆในเวลาเสิร์ฟหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะ มันจะทำให้ผักยังสดอยู่ เนี่ยครับผมดับแก๊ส แล้วก็คนต่ออีกแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่าความร้อนในตัวของ น้ำที่เรารวนหมูสับเนี่ย มันยังร้อนอยู่นะฮะ พอเรียบร้อยแล้วก็ นำรากผักชีออกนะฮะ หรือใครทานรากผักชีก็ ใส่ไว้เลยก็ได้ครับ ปรุงรสชาติด้วย น้ำมะนาวครับ ประมาณ4 ครึ่งนะครับ ตามด้วยน้ำปลา4นะครับ แต่หมูสับที่ผมทำเนี่ยผมพักไว้แป๊บนึงนะครับ ให้มันหายร้อนก่อน ตามด้วย ผงชูรสครับ ขาดไม่ได้ฮะ อาหารอีสาน แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปครับ เผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามใจคุณเลยครับ ใส่ใบผักชีฝรั่งลงไปนะฮะ คลุกเคล้าผสมให้เข้าครับให้ใบผักชีฝรั่งเนี่ยมันจะค่อนข้างหอมนะฮะมันจะอยู่ในหอมในน้ำยำนะครับ ตามด้วยหอมแดงครับ แล้วก็สะระแหน่ครับ เรียบร้อยหมดทุกอย่างก็ใส่ข้าวคั่วเลยฮะ ข้าวคั่วเนี่ยใส่ที่หลังเพราะว่ามันจะถ้าใส่ตอนแรกมันจะดูดน้ำครับ จะดูดน้ำจะทำให้ ความหอมของผักอ่ะ drop ลงไปนะฮะ พอเรียบร้อยแล้วก็ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยครับ ยังไงฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ